อรุณสวัสดิ์จากวัดป่าสหธรรมิการาม อำเภอพร้าว จังหวัดเชียงใหม่ วันนี้จะขอฝากธรรมะรับอรุณ คือคนเรานี้มีกายกับใจสองอย่างเป็นหลักสำคัญ แต่ความสำคัญที่สุดก็คือใจ พระพุทธองค์ทรงตรัสว่าใจเป็นใหญ่ ใจเป็นหัวหน้า ใจสำคัญที่สุด คนจะดีก็เพราะใจ คนจะชั่วก็เพราะใจ ถ้าหากว่าเรามีใจดีแล้ว กายวาจาก็จะดีไปด้วย สุขก็ย่อมติดตามผู้นั้นมา ถ้าเรามีใจชั่ว กายวาจาก็จะชั่วไปด้วย ทุกข์ย่อมติดตามผู้นั้นมา ฉะนั้นเราจงพยายามทำใจให้บริสุทธิ์สะอาด แล้วกายวาจาของเราก็จะดี ขอความเจริญในธรรม จงบังเกิดมีแก่ท่านสาธุชน โดยทั่วกันทุกท่านเทอญ